สวัสดีทุกคนครับเช้านี้เจอกับผมไก่แจ้ทอมแทมขอนแก่นครับ วันนี้นำเสนอน้องไก่เช่นเคย เป็นเพศผู้สีเทาสุดหล่อและก็เบญจรงค์สุดหล่อครับ เช้านี้มาประชาสัมพันธ์งานประกวดไก่แจ้สวยงามนะครับเร็วๆนี้นะครับวันที่ สิบสอง มกราคม หกแปด นี้นะครับ มีประกวดไก่แจ้สวยงามที่จังหวัดนครราชสีมา โคราชบ้านเรานี่เองนะครับ มีน้องไก่สวยๆเตรียมความพร้อมแล้วมาเจอกันที่สนามประกวดนะครับ ขอเชิญชวนพี่น้องชาวอีสานบ้านเฮ้านะครับ มีไก่งามๆออกไปประกวดนำกันเด้อเชิญชวนพี่น้องทางภาคเหนือภาคใต้ภาคกลาง และทุกๆคนนะครับ ที่เห็นคลิปของผมแล้วนะครับ ประชาสัมพันธ์ออกไปเลยว่า มีการประกวดไก่แจ้สวยงามที่จังหวัดนครราชสีมาวันที่ สิบสอง มกราคม หกแปด นี้นะครับ เชิญชวนทุกคนเลยนะครับ เก็บ ตัวไม่ใช่เก็บตัวสิเตรียมตัวเตรียมใจ เก็บน้องไก่เตรียมน้องไก่ให้ดีๆนะครับ แล้วเจอกันที่สนามประกวด เจอกับผมแน่นอนครับไก่แจ้ทำขอนแก่นไก่ผมไม่สวยมากนะครับ แต่ไปด้วยความรักนะครับ แล้วก็ความชื่นชม ความชอบนะครับ กับการเลี้ยงไก่แจ้สวยงาม เพราะว่าไก่แจ้คืออัญมณีชีวิต ไฮไลท์ของงานนี้นะครับที่โคราชนะครับ มีแถวของสีเทาเลยนะครับ เทาสวาดเทาโคราช เทาโคราชต้องเทาสวาดและเทาสวยงาม นี่ไฮไลท์แฮชแท็กไว้เลยนะครับ เพราะว่าสีเทาส่วนตัวแล้วผมชอบเพราะว่ามันคลาสสิกดูดวงตานะครับ มันเคลื่อนไหวแค่นี้ก็มีความสุขแล้วนะครับ กับการที่จะเลี้ยงน้องไก่แจ้สวยงามไปด้วยกันนะครับ เชิญชวนทุกคนนะครับ ร่วมงานประกวดไก่แจ้สวยงามที่โคราช และก็จะมีการประกวดไก่แจ้สวยงามเรื่อยๆไปนะครับ และก็ขอเชิญชวนทุกคนมาเลี้ยงน้องไก่ด้วยกันเยอะๆ ใครสนใจน้องไก่ทอมแทมก็โทรมาคุยกันได้นะครับ คุยกันได้ทางเฟซทางไลน์ TikTok นะครับ รวมไปถึงช่อง YouTube และที่แน่เร็วนี้นะครับ เจอกันที่งานเกษตรขอนแก่นครับผม ขอบคุณและสวัสดีครับ